อาจารย์คงให้อาหารเป็นเวลาหรือยัง โอ้ ดูแค่ไก่ก็ คุ้มค่าเลยครับสวย ไม่ได้ขึ้นโค้งมานานแล้ว โอ้ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs> คุณแม่สายเดี่ยวโหเลี้ยงลูกสายเดี่ยวครับดูแล เป็นไงเป็นไงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นไงมั่ง โอ้ สบายดีนะสบายดีนะ เนี่ยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว นู่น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  เนี่ย ไก่อาบแดดฝนก็จะตกนะครับ เนี่ย ออกมานอนพึ่งแดด <laughs> พึ่งไปเลยพึ่งไปเลย พึ่งแดดครับพึ่งแดดแดดมาต้องพึ่งแดดเอาไว้เดี๋ยวฝนตกจะได้ไม่พึ่ง โอ้โหมีตัวงามครับ นั่นแหละนั่นแหละ คู่นั่นก็งาม เนี่ย โอ้ยเขามีแต่ คนอาบแดดเนี่ยไก่อาบแดดครับ ดูสิ อาบแดดอย่างมีความสุข ท่ามกลางอากาศดีครับ นอนไปเลยนอนไปเลยไม่ได้กวนนะครับ ไม่ได้กวนเลยไม่ได้กวนเลยนอนเลยนอนเลย นอนเลย นอนเลย ครับ มีสระน้ำด้วยครับ กุ๊ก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 ไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่ โอ้ลมลมแรงลมแรงครับ ลมวูบวาบเลยครับ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีพระพุทธรูป องค์ใหญ่ครับ พุทธรูปองค์ใหญ่ มีพระยืนพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางประทานพร มีพุทธรูปองค์เล็กองค์ใหญ่ เป็นไงครับคุณไก่โอ้วิ่งมาต้อนรับใหญ่เลย คุณไก่วิ่งมาต้อนรับใหญ่เลยนะ